เจริญพรพี่เจี๊ยบคุณ นัทเจริญพร ก็ เดี๋ยวจะได้ ไหว้พระสวดมนต์อ่านพระสูตรกันเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ หันธรรมายังพุทธัสสะภควโตปุปกนมกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ต่อไปนะครับ อนุสติฏฐานสูตรว่าด้วยอนุสติฐานหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย อนุสติฐานหกประการนี้ อนุสติฐานหกประการอะไรบ้าง หนึ่งพุทธานุสติ การระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า สอง ธรรมานุสติการระลึกถึง พระธรรม สาม สังฆานุสติ การระลึกนึกถึงพระสงฆ์ สี่ศีลานุสติการระลึกถึงศีล ห้าจาคานุสติ การระลึกนึกถึง การบริจาค หก เทวตานุสติการระลึกนึกถึงเทวดา ภิกษุทั้งหลายอนุสติหกประการนี้แล อันนี้ เมื่อเรา ระลึกนึกถึงอนุสติ ทั้งสิบประการนี้เนี่ยก็จะ ยังผลให้เกิดความสุขความสงบเนาะ เกิดความปิติเกิดความเอิบอิ่มนะ แล้วก็ปิตินี้ก็เป็น พื้นฐานนะทำให้เราได้ บรรลุธรรมหรือเข้าถึงธรรมขั้นสูงได้ นึกถึง คุณงามความดีของพระพุทธเจ้าใช่ไหมนึกถึงพระไตรปิฎกที่ได้ศึกษาได้ฟังได้อ่าน ก็ นึกถึงพระอริยสงฆ์ว่ามีคุณธรรมคุณธรรมหรือคุณงามความดีอะไรบ้างนะ รวมถึงนึกถึงศีลของตนเองที่เคยรักษานึกถึงการบริจาคศีลที่ตัวเองเคยรักษาเคยบริจาคเนาะ แล้วก็นึกถึง คุณธรรมของตัวเองที่ทำให้เกิดเป็น เทวดานะครับ อันได้แก่ หิริและโอตตัปปะเป็นต้นนะครับ โอเคมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ไหมครับ
มีค่ะ
เชิญฮะ
ว่าทำไมเราต้องระลึกถึงเทวดาด้วยคะ เพราะว่า เพราะว่า ลึก ระลึกถึงศีลน่ะเข้าใจ ระลึกถึงพระสงฆ์ การบริจาคเข้าใจ แต่ระลึกถึงเทวดาอะไม่เข้าใจค่ะว่าทำไมต้องระลึกถึง เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขา มีหน้าที่อะไรอะ
อ๋อโอเคก็เป็นคำถามที่ดีเลยก็คือเทวดาก็ โดยทั่วไปนะที่เกี่ยวข้องกับเราเลยก็จะมีเทวดาที่เรียกว่าอารักขเทวดานะคอยคุ้มครองรักษาชีวิตของเราตัวเราซึ่งอาจจะเป็นครูบาอาจารย์เราเพื่อนเพื่อนเราคนที่เกี่ยวข้องคนคนที่เคยมีบุญคุณต่อเราหรือคนที่มีความสนใจแบบเดียวกับเราเรียกว่าอาอารักขเทวดาคอยดูแลคุ้มครอง ชีวิตของเรา แต่ละคนก็จะมีเทวดาคุ้มครองหรือที่เรียกว่า อ่าเทพผู้พิทักษ์อย่างเงี้ยพี่เจี๊ยบเคยได้ยินใช่ไหม
เคยได้ยินค่ะ
โอเคก็ไม่เคยได้ยินหรือเคยได้ยิน
เคย เคยได้ยินค่ะ เพราะว่า แต่เคยได้ยิน แต่ว่าไม่ ไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า เพราะว่า
อ่า
ค่ะ
เรื่องเหล่านี้ก็ต้องพิสูจน์อะถ้าเราฝึกสมาธิมากๆเราก็จะ รับรู้ได้ เช่น
อืม
พอเรามีสติมีสมาธิเพิ่มขึ้นเราก็อาจจะรับรู้ว่าเอ๊ะบางทีแบบ มี คำแนะนำหรือ อะไรบางอย่างแทรกเข้ามาขณะที่เราแบบนั่งนั่งอยู่แล้วทำงานอะไรอยู่เนี่ยหรือว่าพิจารณาอะไรอยู่ก็จะมีแบบคำเตือนคำสอนคำแนะนำบางอย่างเรียกว่าเทวดาดลใจให้เราคิดแบบนั้นให้เราคิดแบบนี้อย่างเงี้ย หรือบางทีก็เข้าฝันเราอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืมเคยนอนนั่งนั่งอยู่เอ๊ะแวบปิ้งอะไรขึ้นมา แต่ทีนี้เราสมาธิมากๆจนเข้าฌานได้จนจิตสงบเราอันนี้เราอาจจะได้ยินเสียงอาจจะเห็นภาพอาจจะมีโอกาสได้คุยกับเขารับรู้โดยตรงได้
อืม
อันนั้นก็แล้วแต่แต่คนทั่วไปที่ เอ่ออยู่ขั้นต้นๆก็จะรับรู้ถึงสิ่งที่เขาดลใจมาปกติเขาดลใจอยู่แล้วแหละ เพียงแต่เรารับรู้ได้ง่ายได้เร็วแค่ไหน นะครับ ทีนี้ไม่ได้นึกถึงตัวเทวดาที่เป็นคนคนเป็นตนตนนะแต่นึกถึงคุณงามความดีของเราที่ทำให้เกิดเป็นเทวดามี หิริความละอายใจโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป นึกถึงสิ่งเหล่านี้เนาะ
ค่ะ
ก็คือมันจะทำให้ เราเกิดความสงบขึ้นมาได้นะครับ
อืม
โอเค
ค่ะ
ก็ก็เพราะนั้นเดี๋ยว เชิญชวนให้แต่ละท่านนึกสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะเดี๋ยวอาตมาคงจะนึกถึงจาคานุสติดูนะครับก็คือ หลังๆเนี่ยได้ เปิดโรงทานบ่อยมากนะทำความดีนอกจากนั้นแล้วก็ เปิดโรงทานแล้วก็ ทำบุญทุกๆเดือนเนาะทำบุญเลี้ยงพระนี่ ร้อยยี่สิบเอ็ดครั้งอะเท่าที่นับนะแต่ก่อนหน้านั้นก็ ทำโดยที่ไม่ได้นับ ด้วยอะไรเงี้ย นี่ว่าจาคานุสติเดี๋ยวเราลึกถึงสิ่งนี้รวมถึงบริจาคเลือด สี่สิบห้า สี่สิบหกครั้งนะแล้วก็ทำในนามกลุ่ม ก็คือในนาม คณะชวนคนมาบริจาคเลือดอีก เอาอาตมาบริจาคแปดสิบ แปดสิบหกครั้งนะ แล้วก็ทำในนามกลุ่มก็ สี่สิบหกครั้งคือคือชวนผู้คนมาบริจาคเลือดเนี่ย นะครับ โอเคอันนั้นก็คงจะนึกถึงความดีตรงนี้อ่ะเรียนเชิญนะเลือกอย่างใดหนึ่งแล้วก็ได้ปฏิบัติกันเนาะ ท่านกล่าวว่าสมาธิแบบนี้จะเป็นได้สมาธิระดับอุปจารสมาธินะ ก็คือยังไม่ถึงฌานแต่ก็สงบได้ระดับหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับเท่าที่มีเวลาเหลืออยู่เนาะประมาณสี่นาที เชิญครับ อุทิศส่วนกุศลนะอิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพะสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเทอญ ขอทุกท่านมีความสุขเจริญพร